น้องอยู่กับเราตั้งแต่ครั้งแรกที่ออกมานี่
อันนี้เป็น
อ๋อมีผ้าพันคอด้วย
prototype แรกค่ะ ค่ะแล้วก็กระปรับแก้ตรงปีกตรงการเย็บการทำสิ่งอย่างที่เราแก้กันหลายหลายรอบมากเพราะเราอยากให้สินค้ามันออกมาดีมากที่สุดใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เสร็จปั๊บเราก็มาเดี๋ยวก็พอได้ตัวนี้มามาเดี๋ยวก็เอาไปโพสต์ลงโซเชียลก่อนโดยที่เรายังไม่บอกว่ามันเป็นอะไรให้คนแบบฮือฮาก่อนว่าอุ๊ยกระเป๋าสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กว่าจะออกมาเป็นกระเป๋าไก่บ้านเก๋ๆแบบนี้นะนึกว่าน้องมะเดี่ยวอุ้มไก่อยู่ตอนที่เห็นภาพครั้งแรกตกใจเลยนะคะมะเดี่ยวบอกว่าที่ปิ๊งไอเดียขึ้นมาทันทีค่ะคือทุกคนในทีมเนี่ยก็ช่วยกันระดมสมองแล้วก็ปรับแก้งานกันหลายรอบค่ะกว่าจะออกมาเป็นกระเป๋าไก่บ้านดีไซน์เตะตาถูกใจวัยรุ่นจนก็กลายเป็นไวรัลใน Twitter นะคะล่าสุดนี้หมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะใครสั่งไม่ทันก็ต้องรอหน่อยโดยหนึ่งในทีมดีไซเนอร์ที่รับบทพรีเซนเตอร์กระเป๋าไก่ก็คือเน็ตไอดอลสายแฟชั่นมะเดี่ยวด้วยตัวเองค่ะ มะเดี่ยวบอกว่านี่เป็นไวรัลของตัวเองในรอบหลายเดือนเลยตั้งแต่ต้องเก็บกระเป๋าจากกรุงเทพกลับมาอยู่บ้านที่ขอนแก่นเพราะโควิด สิบเก้า ทำพิษช่วงนั้นก็เรียกว่าเป็นจุดที่แย่ที่สุดของชีวิตเลยละค่ะ
น้องอยู่กับเราตั้งแต่ครั้งแรกที่ออกมานี่
อันนี้เป็น
อ๋อมีผ้าพันคอด้วย
prototype แรก เอ่อทำงานไม่ได้เงินแบบโดนโกงมาอะไรอย่างเงี้ยแบบทำงานปุ๊บแบบ วันหนึ่งบอกเงินเราหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ก็เลยกลับมาอยู่บ้านดีกว่าแบบกลับมาศูนย์ตอนกลับมาคือศูนย์เลยแบบไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเออรู้สึกไม่ดีกับชีวิตกับตัวเองว่าแบบอุ้ยทำไมเราแบบเราเราแย่หรือเปล่าเราไม่ดีหรือเปล่าเราถึงแบบ เราถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็มาถูกจังหวะทำให้เรารู้สึกว่าเออมีคุณค่าในตัวเองเนาะทำสิ่งทำเรารู้สึกว่าเรามีความสามารถเรามาอยู่ที่นี่เราทำให้เรารู้สึกว่ามีความสามารถเนาะมีทุกคนที่คอย support ไอเดียของเราอะไรเงี้ยค่ะถูกกระแสถูกช่วงถูกหลักพอดีมีหลากหลายกระแสมาก็เลยตอนนั้นก็เลยคนก็เริ่มเห็นเราจากตรงนั้นแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มียอดซื้อนะคะเพราะว่าคน retweet ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ก็แต่ก็ยังไม่มียอดซื้อเพราะว่าด้วยความที่ราคาของเราอะค่ะที่เราทำแบบ เราทำ เราทำคุณภาพสูงมาก
เรียกว่าในวิกฤตนี้ยังมีโอกาสอยู่นะคะช่วงที่มะเดี่ยวว่างงานก็ถูกชักชวนให้เข้าร่วม Be Wild อีสานค่ะเป็นกลุ่มวัยรุ่นอีสานที่อยากสร้างรายได้ให้ชุมชนบ้านเกิดด้วยสินค้าแฟชั่น จังหวะพอดีนะคะมะเดี่ยวก็ได้เป็นหนึ่งในดีไซเนอร์ที่ร่วมออกแบบกระเป๋าไก่บ้านนี่แหละ ซึ่งการได้มีทีมงานที่ช่วยเหลือกันในทุกด้านทำให้ความฝันอยากพัฒนาบ้านเกิดไกลเข้ามามากขึ้นด้วยนะคะ
จริงแล้วไม่เดี๋ยวมองความเจริญไม่ได้เป็นแค่ตึกรามบ้านช่องอะค่ะความเจริญมันไม่ใช่แค่ตึกสูงแล้วเจริญนะคะมันอยู่ที่เราเจริญกับ ความเป็นอีสานยังไงอีสานมี nation มีอะไรยังไงเมื่อเดี๋ยวคิดถึงว่าคนอีสานเนี่ยเป็นคนที่เกี่ยวกับเรื่องของการ art เรื่องของงาน art เนี่ยดีมากคือเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมันคือการ art การนุ่งผ้าการอะไรมันคือการ art เพราะฉะนั้นมันควรที่จะเจริญทางด้านเอ่อ nature ที่มีความป๊อปมากขึ้นอะไรเงี้ยเราคิดว่า บี วาย อีสานเนี่ยจะทำจุดนั้นให้ได้เราคิดว่าเราสามารถเป็นตัวแทนของคนอีสานเนี่ยเราจะทำให้มันได้ค่ะ
เขาสามารถสร้างอีสานสร้างบ้านให้มันเป็นที่ที่เขาอยากอยู่อยากทำงาน เด็กอีสานต่อไปจบมาจะไม่ได้อยากทำงานกรุงเทพก็ได้ เด็กในเมืองต่างหากอาจจะอยากกลับมาทำงานที่ต่างจังหวัดก็ได้ จะบอกว่าในกระเป๋าไก่เนี่ยมันมีทั้งความหวัง มีทั้งความสนุกสนาน มีทั้งความเป็นไปได้ แล้วก็เราไม่ได้ลืมเลยว่าพวกเราอะมารีวิวกันตลอดว่าเรากำลังทำเพื่ออะไร มีปลายทางที่เป็นชุมชนเป็นเด็กของเราเป็นเป็นอาชีพที่ที่เราบางอย่าง หรือเป็นภูมิปัญญาบางอย่างที่เราอยากจะรักษาไว้ให้มันอยู่ต่อแค่นั้นเองค่ะ
มะเดี่ยวบอกว่าถ้าการใช้ชีวิตทำงานอยู่เมืองหลวงไม่ตอบโจทย์ก็แค่กลับมาสร้างความเจริญให้บ้านเกิดนะคะ อย่างมะเดี่ยวและทีมงานมองว่าการเริ่มมันอาจจะไม่ต้องใช้อะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการก็ได้ เพียงแค่หยิบจับจากสิ่งที่อยู่รอบตัวในชุมชนค่ะ ซึ่งกลุ่มคนอีสานรุ่นใหม่ บี วายอีสานนะคะหวังว่านอกจากสร้างชื่อเสียงในไทย
เขาจะฉีกขาออกมาเลยแล้วก็นั่งแล้วแบบน่ารักมากๆเรามีทั้งหมดสี่สีนะคะรวมสีดำเป็นห้าสีค่ะ
ก็อยากจะส่งออกสินค้าไปในระดับนานาชาติด้วยค่ะ
มีสีเหลือง